สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาขายจอกหูหนูนะคะ อันนี้คือเราเรียกว่า จอกหูหนูค่ะนะคะ จอกหูหนูอันนี้เราจะมาเก็บจอกหูหนูขายนะคะ ใครที่สนใจนะคะอยากได้จอกหูหนูนะคะ เอาไปเลี้ยงปูนะคะ เอาไปเลี้ยงในบ่อนะคะ เลี้ยงปูเลี้ยงหอยนะคะ นี่นะคะ ดอกสวยมากนะคะ ขายกิโลละ55 บาทนะคะ เผื่อมีคนสนใจนะคะ ก็สั่งมาได้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะนะคะ กิโลละ55 บาท สวยไหมคะ เขียวมากนะคะ เขียวสวยค่ะ จอกหูหนูนะคะ คัดดอกสวยๆให้เลย อันขี้เหร่ขี้เหร่ก็นะคะ ไม่ส่งให้นะคะ คัดแต่ดอกสวยๆให้ เขียวๆสวยๆใหม่ๆสดๆนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์นะคะ 0885838724 ค่ะนะคะ หรือจะแอดไลน์มาแชทมาซื้อนะคะที่ Line toom_kok ค่ะ หรือว่าจะเพิ่มเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ ก็จะขึ้นไลน์เหมือนกันนะคะ ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้แหนแดงเอ้ยไม่ใช่ค่ะ จอกหูหนูเนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ นะคะ เยอะมาก ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0885838724 สวัสดีค่ะ